ครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ แปลงนาของป้าทุเรียนนะครับ อันนี้เรามาตามผลงานกันนะครับ ตอนนี้เราปล่อยน้ำแล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวกันวันที่ 6 นี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าข้าวดีดที่เหลืออยู่ในแปลงนาเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปให้ป้าทุเรียนเป็นคนเล่านะครับ
ค่ะ
ป้าครับ อันนี้แปลงนาแปลงเนี้ยที่เมื่อคราวที่แล้วที่เรามาทำคลิปกันข้าวดีดล้มทับข้าวแล้วป้าก็ตัดไป2-3รอบเนี่ย
จ้ะ ใช่
รอบนี้ป้าเอาตองแปดมาหมัก มีความรู้สึกยังไง แล้วก็เห็นผลแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็แตกต่างเยอะเลยอ่ะ จากไม่มีข้าวจริงเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือสัก10%เพราะเราไม่ได้ย่ำตามขั้นตอน
อืม ครับ
เราไม่มีเวลาย่ำลูกเต้าก็ไม่ว่าง
อืม
จากข้าวดีดเกิน
ครับ
100%
ใช่
นา 15 ไร่ได้ข้าวแค่
สองอุ้มสองอุ้ม
2อุ้ม 5 เกวียนแค่นั้นเอง
ใช่
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือหายไปเยอะเลย
หายไปเยอะเยอะมาก
อันนี้คือกระจายแล้วนะครับข้าวดีดกระจาย
ตอนนี้บางๆนะคะทุกคนใช้ครั้งแรก
บาง
แล้วก็รอบนี้เราไม่ได้มาเอารถมาตัด ไม่ได้เอาคนมาตัดเลยนะครับ
จ้ะไม่ได้เอาปล่อยเลย
อันนี้คืออยู่แบบสภาพเดิมเลย
ค่ะ อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ ทุกคนแล้วข้าวดีมากเลยนะป้า
จ้ะ งั้นเราวันที่6เนอะ
นี่ค่ะทุกคน
วันที่6 เรารู้ครับว่า
รอลุ้น จ้ะ
เก็บเกี่ยววันที่ 6 นี้นะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราพามาชมการเก็บเกี่ยวกันนะคะ
จ้ะ
มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ
จ้ะ
ดีใจไหมคะป้าเห็นข้าวงามแบบนี้ละ
ดีใจจ้ะเดี๋ยวรอบนี้จะทำให้ครบวงจร เตรียมแล้วเตรียมย่ำใช่
ทำให้ดีที่สุดเลย เพื่อผลผลิตที่ดี
ใช่
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าดีแล้ว ดีสุดสำหรับเราแล้ว
แค่ครั้งแรกก็ยังได้ขนาดนี้นะป้าเนาะ
จ้ะจ้ะ
เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ทุกคนที่เราติดตามกันมาตั้งแต่ยังไม่เกี่ยวข้าว เห็นข้าวดีดล้มทับข้าว 100% ตอนนี้ข้าวดีดหายไป 90% นะคะ ทุกคนที่เห็นบางๆนี่คือเหลือนิดๆหน่อยๆไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำไป ก็เป็นความประทับใจและก็ความภูมิใจของเรานะคะ ที่สามารถช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดได้ค่ะ ปลื้มนะป้าเนาะ
จ้าปลื้มจ้ะ
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ฝากถึงคนที่ว่ามีข้าวดีดเยอะนะ
ค่ะ
ไม่ต้องลองหรอกใช้เลย
ใช้เลย
ค่ะนี่ตัวจริงตัวจริง
ของจริงของแท้ ค่ะ
พอเราลองมาเยอะแยะแล้วนะครับ
เราลองแล้วใช่
ผลงานเรามีเยอะแยะนะครับ ที่เราลงให้เห็นนะครับในช่อง
เนี่ยรอบเนี้ยคือเห็นต้นข้าวเห็นรวงแน่น ทุกทีไม่มีเลย
ปลื้มเลย
ปลื้มเลยซื้อตรงนี้
ยังไงได้ดีแน่นอน
ใช่ เดี๋ยวรอบต่อไปนี่จะทำให้ที่สุดแหละตามขั้นตอนแล้ว
ค่ะ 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 ก็มาติดตาม
ครับ เดี๋ยว
จ้ะ
ผลงานกัน
เราก็มาติดตามกันใหม่นะครับ
จ้ะ
ในรอบ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามตอนวันเก็บเกี่ยวว่าแปลงนี้จะมีผลผลิตได้เพิ่มหรือลงประมาณไหนนะครับ
ใช่ จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่จังหวัดไหนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ